สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับเซียนหมีขยี้บอลนะครับประจำวันอังคารที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลรายการไหนและทีมไหนที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามกันได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลเนชั่นแนลลีกเซาท์ของประเทศอังกฤษนะครับการเจอกันระหว่างบาร์ซิตี้กับทรูโรซิตี้นะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับบาร์ซิตี้แพ้กับเฮเมลมาสองประตูต่อสี่นะครับเท่ากับว่าห้าเกมหลังสุดนี้ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับผ่านไปหกนัดเก็บมาเจ็ดคะแนนนะครับรั้งอันดับสิบเจ็ดของตารางนะครับขณะที่ทูโรซิตี้นะครับล่าสุดนี้เอาชนะเชมฟอร์ดมาสองประตูต่อหนึ่งครับเป็นการชนะนัดที่สี่ในรอบห้าเกมหลังนะครับหกนัดในฤดูกาลนี้เก็บมาสิบสามคะแนนครับรั้งอันดับสามของตารางเลยนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นครับภายใต้การคุมทีมของเชเรมี่กิลนะครับก็มีปัญหาเรื่องของเกมรับนะครับเนื่องจากว่าฮาวิวายริชาร์ดนะครับนายทวารมือหนึ่งเนี่ยนะฮะจะติดโทษแบนครับหลังจากที่โดนไล่ออกจากสนามในเกมที่แล้วนะครับต้องส่งให้นิกกริมส์นะครับลงเฝ้าเสาแทนนะฮะแดนหน้าก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่ลัตเทรลฮัมฟรีย์เอเวอร์สนะครับที่ยิงได้หนึ่งตุงแล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะ ไปดูกันที่ผู้มาเยือนนะครับภายใต้การคุมทีมของจอห์นแอสคีนะครับก็ไม่มีปัญหาในการจัดทีมเลยนะครับเตรียมที่จะส่งให้คริสเตียนออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับน้องชายแท้ๆของอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนอดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับประจำการแบ็คขวานะครับโดยที่แดนหน้าก็จะมีแอนดรูนิวส์นะครับรับหน้าที่ในการผลิตสกอร์นะฮะ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะครับเคยดวลกันมาทั้งหมดสิบสองครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นบาร์ซิตี้ที่ชนะได้สี่ครั้งเสมอห้าแล้วก็แพ้สามนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับบาร์ซิตี้เนี่ยเกมที่แล้วแพ้มาก็จริงนะครับแต่ผลงานในบ้านนี่ถือว่ายังแกร่งมากนะครับชนะมาสามจากสี่เกมหลังเลยนะครับทูโรซิตี้เมื่อออกนอกบ้านนี่ยังหาความแน่นอนไม่เจอนะครับมองว่าบาร์ซิตี้มีโอกาสที่จะเช็คบิลได้นะครับก็ให้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นกับเรทเสมอเสมอได้เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลเนชั่นแนลลีกเซาท์ของอังกฤษนะครับอีสต์บอร์นโบโรนะครับเจอกับเอนฟิลด์นะฮะ ฟอร์มล่าสุดนะครับอีสต์บอร์นเสมอกับโดกิ้งมาสองประตูต่อสองนะครับจุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่สองเกมนะครับแต่ก็เก็บชัยชนะได้ถึงสามจากห้าเกมหลังสุดนะครับหกนัดในฤดูกาลนี้เก็บมาสิบเอ็ดคะแนนนะครับรั้งอันดับสิบของตารางนะฮะ ขณะที่เอนฟิลด์นะครับเกมล่าสุดแพ้กับชิปเป็นแนมมาสองประตูต่อสามครับเป็นการแพ้มาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับผ่านหกนัดเก็บมาได้แค่สามคะแนนครับรั้งอันดับยี่สิบเอ็ดของตารางเลยนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นครับอดัมมารีนะฮะวันนี้อาจจะปรับทัพจากเกมก่อนนะครับด้วยการเรียกให้วิลฮาร์ลีย์นะครับ super sub ที่ยิงประตูได้ในเกมก่อนเนี่ยได้ออกสตาร์ทในเกมรุกแทนนั่นเองนะครับ ด้านเกวินแม็กเชอร์สันนะครับนายใหญ่ของฝั่งเอนฟิลด์นะฮะก็เตรียมที่จะจัดทีมชุดเดิมจากเกมที่แล้วลงสนามนะครับแนวรุกก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างบิลลี่เลียวนาร์ดนะครับล่าตะข่ายร่วมกันกับฮิชามฮาคิซิมูนั่นเองนะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาคู่นี้เคยดวลกันมาแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็จบลงด้วยการเสมอกันทั้งสองเกมเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับวัดฟอร์มกันแล้วนะอีสต์บอร์นเหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับเกมในบ้านด้วยนะฮะเจอกับทีมที่กำลังโคม่าแบบนี้นะครับเชื่อว่าทางอีสต์บอร์นเนี่ยนะครับจะเช็คบิลเอาชนะไปได้แบบสบายๆครับเชียร์ไปที่อีสต์บอร์นกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลยนะครับ ขยับไปดูกันที่คู่ของฮอนชูสกับฟานโบโรนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับฮอนชูสแพ้ให้กับเวสตันซูเปอร์แมนมาสองประตูต่อสามนะครับห้าเกมหลังชนะแค่นัดเดียวครับแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับหกนัดฤดูกาลนี้เก็บมาได้แค่เจ็ดคะแนนครับรั้งอันดับสิบหกของตารางนะครับขณะที่ฟานโบโรนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเซนต์อัลบานมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหยุดสถิติแพ้รวดเอาไว้ที่สองเกมนะครับห้าเกมในฤดูกาลนี้นะฮะชนะไปอ่าขออภัยครับห้าเกมหลังนะครับชนะไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับหกนัดซีซั่นนี้เก็บมาสิบสองคะแนนครับรั้งอันดับเจ็ดของตารางนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นนะฮะภายใต้การคุมทีมของดาริลแม็กมาฮอนนะครับวันนี้จะส่งให้เลียมแนชนะครับที่ยิงประตูได้ในเกมก่อนในออกสตาร์เป็นทีเด็ดในแกนในแดนหน้านะครับโดยที่จะมีทอมไรท์ทำเกมสนับสนุนนะครับ ด้านกุนซือของฟาร์มโบโรอย่างสเปนเซอร์เดย์นะครับอาจจะปรับเกมรุกจากเกมที่แล้วนะฮะด้วยการเรียกให้มิลล่ามาเทลลุยสนะครับทำหน้าที่ในการผลิตสกอร์นะครับเนื่องจากว่าผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะดวลกันมาทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับฮอนชูที่ชนะไปได้หนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นการเสมอกันไปอีกสามเกมด้วยกันนะฮะ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับฮอนชูสเนี่ยอาจจะฟอร์มโดยรวมไม่ได้ดีมากครับแต่ว่าเกมในบ้านนี่ยังถือว่าแกร่งแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากนะครับฟานโบโรฟอร์มก็ไม่ได้สม่ำเสมออะไรมากมายครับเชื่อว่าเจ้าบ้านไม่น่าถึงขั้นแพ้ครับให้เชียร์ไปที่ฮอนชูสกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า เลยนะครับ คู่สุดท้ายของ National League South นะครับการเจอกันระหว่างเมดสโตนกับเชมฟอร์ดนะครับฟอร์มล่าสุดนะครับเมดสโตนเสมอกับบอลแรมมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเท่ากับว่าไม่ชนะใครในห้าเกมหลังนะครับหกนัดซีซั่นนี้เก็บมาได้แค่หกคะแนนนะครับปัจจุบันรั้งอันดับสิบแปดของตารางนะครับ ด้านเชมฟอร์ดนะครับเกมล่าสุดแพ้กับทูโรซิตี้มาหนึ่งประตูต่อสองนะครับเท่ากับว่าไม่ชนะใครมาในห้าเกมหลังนะฮะหกนัดซีซั่นนี้เก็บมาแค่สามคะแนนครับรั้งอันดับยี่สิบของตารางเลยนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่จอร์จเอโลคูบี้นะครับนายใหญ่ของเมสโตนเนี่ยนะฮะวันนี้ก็พร้อมลุยเลยนะครับจะส่งให้เทมิโตเปนะฮะและเอวาเก้นะครับลงสนามเป็นทีเด็ดในการผลิตสกอร์นะครับหลังจากที่เป็นเจ้าของประตูตีเสมอในเกมเจอกับบอลแรมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ ด้านโรบี้ซิมสันนะครับนายใหญ่ของเชมฟอร์ดนะครับก็จะส่งให้ออสแมนโฟโยนะครับร่วมกันผลิตสกอร์กับออสการ์ทอนในเกมรุกนะฮะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเข้าขากันดีซะเหลือเกินนะครับสำหรับแนวรุกคู่นี้นะฮะ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะครับโดนกันมาทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันนะฮะและสูสีกันมากๆครับแบ่งกันชนะกันฝั่งละห้าครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเมสโตนเนี่ยอันดับเหนือกว่าเลยนะครับเลยถูกยกให้เหนือกว่านะฮะแต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยนะครับไม่ได้ดูไปดีไม่ได้ดูดีไปกว่ากันนะฮะแบบนี้ต้องเชียร์ไปที่เชมฟอร์ดครับมีโอกาสที่จะไม่แพ้นะฮะรองไปที่เชมฟอร์ดกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดห้า ได้เลยนะครับ ไปต่อกันที่ซีรีส์บีบราซิลนะครับคู่แรกบิราโซเจอกับอเมริกามิเนโรนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับบิราโซเนี่ยเสมอกับไปซันดูมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเท่ากับว่าไม่ชนะใครมาสองเกมติดต่อกันนะครับยี่สิบสามนัดซีซั่นนี้เก็บมาสามสิบเก้าคะแนนครับรั้งอันดับสามของตารางนะครับขณะที่อเมริกามิเนโรนะครับเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับวิลาโนวามันศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับหยุดสถิติไร้พ่ายไว้ที่สี่เกมติดต่อกันนะครับผ่านยี่สิบสามนัดเก็บมาสามสิบห้าคะแนนครับรั้งอันดับเจ็ดของตารางนะครับ คู่นี้นะครับเคยดวลกันมาทั้งหมดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็จบลงด้วยการเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับฟอร์มช่วงหลังนี่ขาลงกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ทางมิราโซเนี่ยยังเปรียบยังได้เปรียบเรื่องของกำลังใจในบ้านนะครับอเมริกามิเนโรนอกบ้านนี่ไม่ชัวร์ด้วยนะครับเชื่อว่ามิราโซจะกลับมาสู่เส้นทางชัยชนะได้ครั้งหนึ่งนะครับเชียร์ไปที่มิราโซกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับอีกคู่หนึ่งของซีรีส์บีบราซิลนะครับการเจอกันระหว่างกัวรานี่กับโคริติบานะครับกัวรานี่ฟอร์มล่าสุดนะครับเสมอกับซานโตสมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับห้าเกมหลังแพ้แค่นัดเดียวครับชนะสามเสมอหนึ่งนะฮะยี่สิบสองนัดเก็บมาสิบแปดคะแนนครับรั้งอันดับยี่สิบของตารางนะครับหรือว่าเป็นบ๊วยของตารางเลยนะครับด้านโคริติบานะครับเกมล่าสุดเอาชนะอาไวมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ มาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับผ่านยี่สิบสามนัดเก็บมาสามสิบสามคะแนนนะครับรั้งอันดับเก้าของตารางนะครับ คู่นี้นะครับเคยดวลกันมาทั้งหมดสิบแปดครั้งด้วยกันนะครับแบ่งกันชนะกันไปฝั่งละแปดครั้งแล้วก็อีกสองครั้งที่เหลือที่จบลงด้วยการเสมอนะครับฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับกัวรานี่เนี่ยในรังอย่างแกร่งเลยนะครับแต่โคริติบาก็กำลังเล่นได้เนียบมากครับวัดกันแล้วสูสีมากครับมีโอกาสที่จะกินกันไม่ลงนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้เชียร์ไปที่โคริติบากับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า ดีกว่านะครับ ไปดูกันที่คู่สุดท้ายนะครับพรีเมราเอโคลอมเบียครับการเจอกันระหว่างเปเรรากับออนเซ่กาดัสนะครับฟอร์มล่าสุดครับเปเรราแพ้กับฟอร์ตาเลซ่ามาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการแพ้สองจากสามเกมหลังครับผ่านห้านัดเก็บมาเจ็ดคะแนนครับรั้งอันดับสิบสามของตารางนะครับขณะที่ออนเซ่กาดัสครับเกมล่าสุดเอาชนะฮาคูเรสมาสองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบห้าเกมหลังครับผ่านเจ็ดนัดเก็บมาสิบหกคะแนนครับรั้งรองจ่าฝูงของตารางนะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะดวลกันมาทั้งหมดหกสิบสามครั้งด้วยกันนะครับเป็นออนเซกาดัสที่ชนะไปได้ยี่สิบห้าครั้งนะครับเสมอยี่สิบสองครั้งแล้วก็แพ้ไปสิบหกครั้งด้วยกันนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเปเรราเนี่ยอาจจะเสียความมั่นใจ หลังจากที่พ่ายมาสองจากสามเกมหลังนะครับด้านออนเซกาดาสวนทางเลยนะครับชนะแล้วกำลังคึกมากนะครับมองว่าจะสามารถยื้อแต้มกลับไปได้เป็นอย่างน้อยนะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ออนเซกาดาสกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับสรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็ให้กันไปที่บาร์ซิตี้ครับอีสบอนฮอนชูสเชมฟอร์ดมิราโซโคริติบาแล้วก็ออนเซกาดาสนะครับก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแอดไลน์ เซียนหมีเก้าแปดนะครับแอดกันมาได้เลยนะครับ